สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้ครูโจ้นจะได้นำเรื่องของ4บทของคนเรา ได้มานำเสนอเป็นคติธรรมสอนใจ ให้กับท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย ได้รับชมและได้รับฟังกันนะครับ สัตว์มืดมาก่อนซ้ำ มืดใหม่ไปแล มืดเก่าอนาคตใส สว่างใส สว่างมาก่อนกลับไป มืดมน มาสว่างไปสว่างได้ ช่วยด้วยพุทธธรรม บทกลอนโดยอังคารกัลยาณพงศ์ ในโลกมนุษย์ของเรานี้ มีคนอยู่สี่จำพวกด้วยกัน ดังที่ท่านกวี อังคารกัลยาณพงศ์ประพันธ์ไว้ในข้างต้น และหากถอดความอีกก็จะได้ความว่า คนประเภทที่หนึ่งนั้น คือคนที่มืดมา แล้วก็มืดไป คนประเภทที่สอง คือคนที่มืดมา แล้วก็สว่างไป คนประเภทที่สาม คือคนที่สว่างมา แล้วก็มืดไป คนประเภทที่สี่ คือคนที่สว่างมา แล้วก็สว่างไป ตามบริบทที่ท่านนั้นได้อธิบายเอาไว้ คนประเภทมืดมา แล้วก็มืดไปนั้น หมายถึงคนที่เกิดมาในตระกูลที่ต่ำ ศีลธรรมก็ไม่มี ดำรงชีวิตอยู่อย่างยากแค้นขัดสน ไม่มีโอกาสที่จะรักษาศีลฟังธรรม เกิดมาเป็นคนธรรมดา คนหนึ่งที่ไม่รู้จักโลก และจากไปก็มิได้ต่างกัน ดนัย หนุ่มน้อยชาวอีสาน เกิดในครอบครัวที่ผูกพันกับความจนมาแต่บรรพบุรุษ มีพี่น้องตั้ง7 คน พ่อแม่ไม่มีโอกาสที่จะได้ร่ำเรียนหนังสือ ดังนั้นลูกแต่ละคนก็เรียนกันตามมีตามเกิด เรียนกันคนละเล็กละน้อย อยู่มาไม่นาน พี่สาวก็แยกเรือนไป ทั้งหมด4 คน พี่ชายคนโตก็ไปบวชแล้วก็เดินธุดงค์หายไป อย่างไร้ข่าวคราว พี่ชายคนรอง เข้ามาหางานทำในกรุงเทพ เมื่ออายุ14แล้วก็เงียบหายไปอีกคน คงเหลือไว้แต่เพียงดนัยที่อยู่เลี้ยงพ่อกับแม่ ที่นับวันจะแก่เฒ่าแก่ชรา ดนัยทำงานทุกอย่างตั้งแต่เช้าถึงค่ำ ต้องอาบเหงื่อตากน้ำจนผิวคล้ำดำคร่ำเครียด แม้นจะเรียนจนจบประถม แต่ว่าความจนก็ไม่ได้อนุญาตให้ดนัยได้ใช้ความรู้อะไรมากมายนัก วันๆเขาก็เฝ้าแต่คิดว่าวันนี้จะกินอะไร เพื่อนหลายคนก็เคยชักชวนให้ดนัยนั้นไปบวช เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เด็กอย่างเขาได้เรียนหนังสือสูงๆ แต่ดนัยก็ได้ปฏิเสธ เขาให้เหตุผลเอาไว้ว่า แล้วพ่อกับแม่ของข้าล่ะจะอยู่กันยังไง ตั้งแต่นั้นมาหนุ่มน้อยก็กลายเป็นคนที่เก็บกด คิดมาก ชอบอยู่คนเดียว วิถีชีวิตของเขาทำให้เขาไม่เคยรู้ว่าวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำนั้น ชาวพุทธควรจะไปฟังธรรมที่วัด รักษาศีล หรืออาจจะรู้ แต่เมื่อท้องหิว ความหิวก็คงจำเป็นยิ่งกว่าธรรมะอย่างไม่ต้องสงสัย วันวานได้ผ่านไป ดนัยอายุย่าง20เศษ วันหนึ่งเขาเดินเข้าป่าลึก ไปหากระปอมและนกหนูอยู่ตามประสาคนบ้านนอกคอกนา ที่เคยทำมา แต่ไม่รู้นรกชัง หรือว่าสวรรค์ได้กลั่นแกล้ง ขณะที่เพ่งสายตาไปตาม ขาคบไม้ ทันใดนั้นเขาก็ปวดจี๊ดขึ้นมาที่ข้อเท้า และชาวาบไปถึงไขสันหลัง เมื่อพบว่ามีรอยเขี้ยวของอสรพิษสองรูฝังอยู่ ดนัยไม่ทันได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น นอกจากเหลือบเห็นหางของมันอยู่ไวๆ พอพลบค่ำของวันนั้น ชาวบ้านนับสิบ หามร่างเขียวคล้ำไหลลมหายใจของดนัยกลับบ้าน และที่วัดตาจันสั่งให้จัดงานที่ศาลาตั้งศพ หนึ่งชีวิต ปลิดไปอย่างง่ายดาย ไม่เป็นข่าวหน้าหนึ่ง ไม่มีใครไปวางหรีดหรือร่วมอาลัย ไม่มีใครพิมพ์หนังสืออนุสรณ์ เชิงตะกอนเหลือไว้เพียงเท่า สองผู้เฒ่าไม่มีน้ำตาจะอาลัย อเนจอนาจใจ ทั้งคนไปและคนอยู่ นามดนัยเหลือไว้เพียงตำนาน เป็นตำนานแห่งคนผู้มืดมาและมืดไป แต่มิใช่มืดมิดแท้เทียว เดชเป็นชาวเหนือ เกิดในครอบครัวชาวนา ที่มีพี่น้อง3 คน พ่อแม่มีอาชีพทำนา พ่อไม่ได้เรียนหนังสือ แม่เรียนเหมือนกัน แต่ก็เรียนไม่จบ พ่อนอกจากเป็นพ่อแล้ว ยังแบ่งเวลาไปเป็นนักเลงเหล้าอย่างเอาจริงเอาจังอีกหน้าที่หนึ่งอีกด้วย คงปล่อยให้แม่นั้นรับภาระหน้าที่ในครอบครัวอย่างเบ็ดเสร็จ แม่ของเดชเป็นคนที่ฉลาด จะขัดสนอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ชอบนักก็คือ ทุกวันพระ แม่จะพาเดชไปวัดด้วยเสมอ แม่ชอบเล่าให้ฟังว่า พระเทศเรื่องอะไรในแต่ละวันพระ เดชที่ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง สำหรับเขาแล้ว การไปที่วัดนั้นหมายถึงการได้กินอิ่ม อย่างอิ่มหมีพลีมัน วันหนึ่งที่วัดนั้นมีงานเทศมหาชาติ แม่ชวนเดชไปวัดตามเคย แม่และชาวบ้านคนอื่นๆอยู่กันจนดึกดื่นจวนจะเที่ยงคืนกว่าการเทศน์ ตามประเพณีจะได้สิ้นสุดลง แม่บอกว่าใครที่ฟังเทศน์เวสสันดรจนจบโดยไม่ลุกไปไหน ชาติต่อไปจะได้ไม่ต้องลำบาก เดชกับแม่มาถึงบ้าน ก็เมื่อเวลาเที่ยงคืนเศษเข้าไปแล้ว พอขึ้นหัวกระไดบ้าน พ่อไม่รู้ ว่าปราดมาจากไหน เตะโครมเข้าให้ที่สีข้างของแม่ จนตะกร้าหวายเก่าๆคร่ำคร่าและดอกไม้ธูปเทียนปลิวว่อน เดชนั้นตกใจจนสุดขีดและเตลิดไปอย่างงอก งั่นอกสั่นขวัญแขวน สักพักใหญ่ เมื่อได้สติ เดชก็กลับมาบ้าน แล้วก็พบว่า แม่บังเกิดเกล้าของตนนั้น นอนนิ่งไม่ไหวติง มีเลือดเกลอะกลังทั้งปากทั้งจมูก ข้างๆตัวของแม่มีขวดเหล้าของพ่อตกอยู่ แต่เดชไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหนแล้ว หัวใจของเดชตอนนั้น ตายด้านลงไป และต่อต้านเหล้ายา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เดชกลืนน้ำตาเอาไว้ในอก และตัดสินใจ บวชจูงศพของแม่ พร้อมกับสัญญาต่อหน้าพระประธานที่อยู่ในวัดเอาไว้ว่า เวลาต่อมา จะบวชไม่สึก 40 ปีให้หลัง ใครที่เคยไปเที่ยวภาคเหนือ โดยเฉพาะ หากนิยมชมชอบ เข้าวัดนมัสการพระ คงจะได้ยินชื่อของ มหาสุรเดชปิยพานี พระภิกษุผู้เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนหลายจังหวัดแถบล้านนา นอกจากท่านจะได้เล่าเรียนสูงสุดจนจบปริญญาธรรม9ประโยคแล้ว ท่านยังได้รับแต่งตั้งให้เป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัด ประจำพระอารามหลวง และไม่แต่เท่านั้น ท่านยังสร้างโรงเรียนเปิดสอนพระภิกษุสามเณร ถึง2สาขา และในด้านสังคมนั้น ท่านก็ยังเป็นพระ นักสังคมสงเคราะห์ เป็นหลวงพ่อ ของคนยากคนจน ทุกวันท่านจะออกเดินบิณฑบาต ด้วยกิริยาอันสงบเสงี่ยม ผมสีดอกเลา จีวรสีหม่นคล้ำ และผิวพรรณเปล่งปลั่งของท่าน บ่งลักษณะชัดทีเดียวว่า ท่านมีบุญ และแน่นอนท่านต้องมีความสุข ทุกเช้า แม้ในตลาดจะจอแจสักเพียงใด แต่เมื่อถึงเวลาที่หลวงพ่อและพระหนุ่มเณรน้อยเดินผ่านมาอย่างสำรวม เสียงเหล่านั้น จะเงียบหายไปโดยอัตโนมัติ ทุกคนในตลาดรู้ว่าการได้ทอดทัศนา พระอย่างหลวงพ่อท่านนั้น เป็นอุดมมงคล หลังจากขบวนบุญจาริกผ่านไป ใครบางคนในกลุ่มแม่ค้าก็ได้เอ่ยขึ้นว่า ข้าละสังเวช ทั้งดีใจเหลือเกิน ที่เห็นหลวงพ่อมีวันนี้ได้ แกรู้ไหมว่า ก่อนที่ท่านจะบวชเป็นหลวงพ่อเช่นในทุกวันนี้ ท่านเคยมืดมาขนาดไหน พ่อก็สักแต่ได้ชื่อว่าพ่อเท่านั้นแหละ มีแม่อยู่คนเดียว ดีแสนดีก็มาอายุสั้น ฉันนึกถึงประวัติท่านทีไร ก็อดที่จะน้ำตาร่วงไหลไม่ได้ เป็นต้องน้ำตาไหลทุกที เอกเป็นลูกคนเดียวของนักธุรกิจใหญ่ นามอุโคตท่านหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากพ่อจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อย่างมากมายหลายอย่างแล้ว ยังเล่นการเมืองท้องถิ่น มีทั้งเงินและมีทั้งบารมี แม่ก็เป็นกุลสตรีทำหน้าที่แม่บ้านอย่างเดียว ทั้งพ่อและแม่ เป็นคนมีการศึกษาสูงทั้งคู่ ทั้งสองจึงครองรักกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา และเมื่อมีเอกทั้งคู่ก็หวังจะให้เป็นผู้สืบสกุล และรับภาระด้านธุรกิจของครอบครัว พ่อที่มีฐานะมั่นคง เอกจึงมักเอาแต่ใจตัวเองและใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย หลังจบมัธยมปลายแล้ว เอกก็เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยในตัวจังหวัด ความที่เป็นคนมีฐานะดีนี่เอง เอกจึงมีเพื่อนมาก และคืนหนึ่งที่ผับชื่อดังของเมือง เอกได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง หล่อนเองก็พอใจที่เพื่อนๆแนะนำให้รู้จักกับเอก จากวันนั้นเป็นต้นมา เอกก็เริ่มเปลี่ยนไป ชอบที่จะเก็บตัวแต่อยู่ในห้อง แล้วก็ขาดเรียนบ่อยอย่างผิดสังเกต แต่กลับไปเที่ยวกลางคืน และเมาหัวราน้ำ พ่อแม่ก็ได้แต่จับตาดูอยู่ห่างๆ ไม่กล้าว่ากล่าวรุนแรงอะไร เพราะเกรงว่าลูกชายคนเดียวจะเตลิดไปมากกว่าที่เป็นอยู่ เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างนั้นทุกวัน พ่อและแม่ก็ได้แต่นิ่งเฉย ไม่กล้าที่จะปริปากด่าลูกชาย เพียงแต่เตือนบ้างเท่านั้น กระทั่งคืนหนึ่ง เป็นเวลาตีสี่กว่า เสียงโทรศัพท์ที่บ้านกริ้งดังขึ้นอย่างโหยหวน ผู้เป็นแม่งัวเงียจากเตียงขึ้นมารับโทรศัพท์ และได้ยินเสียงจากปลายสายชัดถ้อยชัดคำขึ้นมาว่า ฮัลโหล แม่เอกใช่ไหมครับ ใช่ มีอะไรหรือ เอกเสียแล้วนะครับ เช้าวันนั้น หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น พาดหัวตัวอย่างเบอเรอ เอกลูกนักการเมือง นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง ถูกคู่อริยิงตายในผับ3นัดซ้อน สมองเละ ในเนื้อข่าวด้านในมีข้อความลงท้ายเชิงประชดประชันว่า น่าเสียดาย คนหนุ่มอนาคตสดใส รูปหล่อพ่อรวยต้องมาจากไปก่อนเวลาอันควร นี่แหละพระท่านว่าสว่างมามืดไป ทศพล เป็นลูกคนที่สองของครอบครัว พ่อเป็นข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ แม่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ทั้งพ่อและแม่เป็นคนที่เก่งด้วยกันทั้งคู่ เมื่อเรียนจบจนกระทั่งระดับมัธยมปลาย ทศพลก็สอบเข้าไปเป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศ เรียนอยู่ได้ปีกว่า ก็สอบชิงทุนของคณะวิทยาศาสตร์ ได้ไปเรียนต่อที่อเมริกา ที่นั่นทำให้ทศพล สนใจพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง เพราะเขามักถูกถามอยู่เสมอว่า พระพุทธศาสนามีแก่นคำสอนว่าอย่างไร แรกๆเขาก็มิได้สนใจนัก แต่นานไปเขาก็เริ่มพบว่าการไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร ทั้งที่ตัวเองก็เป็นชาวพุทธ พ่อแม่ก็เป็นชาวพุทธ ทำให้เขารู้สึกละอายใจ และสนใจที่จะศึกษาหาคำตอบด้วยตัวเองขึ้นมา ตั้งแต่บัดนั้น และในเวลาต่อมา เขาพบว่านอกจากวิทยาศาสตร์แล้ว พุทธศาสตร์นี่แหละเป็นวิชาที่เขารักอย่างแท้จริง จากการศึกษาด้วยความอาย กลายมาเป็นศึกษาอย่างเอาจริงเอาจัง ด้วยใจรักและอยากรู้อย่างจริงใจ อยู่ที่อเมริกาหลายปี นอกจากสภาพของนักศึกษาแล้ว ทศพลก็มีส่วนสำคัญในการตั้งชมรม พุทธบริษัทไทยในต่างแดน เขาทำงานนี้ด้วยความรักร่วมกับเพื่อนๆ และเมื่อเรียนจบลงแล้ว ทศพลก็กลับมาทำงานให้ราชการโดยใช้ทุนเล่าเรียนอยู่หลายปีที่เมืองไทย เขากลายเป็นหัวหน้าภาควิชา มานุษยศาสตร์ และเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณ จากผลงานการค้นคว้าทั้งด้านพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เขามักได้รับการเอ่ยอ้างถึง อยู่เสมอในผลงานทั้งสองด้านนี้ เวลาเนิ่นนานผ่านไป เขาได้เป็นอธิการบดี ของมหาวิทยาลัยแห่งนั้น ผู้คนในสังคมรู้จักเขาในฐานะนักปราชญ์คนหนึ่ง เป็นปราชญ์ผู้ช่ำชองทั้งพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เขามีศิษย์มากมายที่เอ่ยอ้างถึงเขาอย่างภาคภูมิใจเสมอมา มีคนเขียนถึงเขาบ่อยๆว่า ท่านแม้นไม่ได้เป็นพระ แต่ก็มีวิถีชีวิตเหมือนพระ ทุกคนที่รู้จักต่างก็รักท่าน และหลายคนแอบเอาอย่างท่านด้วยความชื่นชม นับว่าชีวิตของท่านเป็นแรงบันดาลใจให้แก่อนุชนรุ่นหลัง อย่างแท้จริง หลังจากเกษียณอายุได้10 กว่าปี ท่านจากไปอย่างเงียบๆ เป็นการจากไปตามอายุไข และได้ทิ้งร่องรอยแห่งความดี ความสามารถเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ร่วมอาลัย หนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพของท่าน ในบรรดาหลายเล่ม ก็มีอยู่เล่มหนึ่ง ที่เขียนชื่อว่าสว่างมา และสว่างไป และมีลายเซ็นเล็กๆสีทองเป็นที่สะดุดตาว่า ทศพล ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราว ของผู้ สว่างมา และสว่างไป ผู้ที่สว่างมามืดไป ผู้ที่มืดมาสว่างไป ผู้ที่มืดมาและมืดไป บทความนี้ มาจาก บทความของท่านว.วชิระเมธี ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายโปรดนำเรื่องราวเหล่านี้ ไปเป็นคติธรรม ในการดำเนินชีวิต แม้นคนเราจะเกิดมาในชาติตระกูลที่ต่างกัน ถึงอย่างไรก็ตาม หากมีสติ และนอบน้อม เอาแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา เอาไว้ในจิตในใจแล้ว เชื่อแน่ว่า พระพุทธศาสนานั้นก็จะเป็นสะพานบุญ นำแสงสว่างทั้งหลายมาสู่ชีวิตของท่าน ทั้งนี้ขอท่านทั้งหลายก็จงนำเอาสิ่งที่ได้จากบทความและเรื่องเล่าเหล่านี้นำไปประพฤติปฏิบัติ และนำข้อคิดดีๆไปใช้ในชีวิต ก็หวังว่าชีวิตของท่านก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปในอนาคต สำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ